ยังไงดี เราจะเห็นแก่ของฟรีหรือเห็นแก่ความปลอดภัย <laughs> เออมาอัปเดตถึงแนวทางของการสร้างนะครับพัฒนาคอนเทนต์ของทางช่องนะว่าจะใช้อุปกรณ์ไหนมาทำนะครับในอนาคตต่อจากนี้ไปดีก็ซื้อไปเลยนะฮะสรุปต้นทุนคลิปนี้นะ ที่เป็นเงินนะครับก็อยู่ที่หกสิบเก้าบาทนะดังนั้นเนี่ยกราบกรานนะขอร้อง <laughs> ให้ช่วยกันกดไลค์นะครับกด subscribe กดแชร์นิดนึงนะจะได้เป็นกำลังใจนะครับมีทุนในการทำคลิปนะให้ดูต่อไปนะครับสรุปนะชื่อคลิปนี้นะครับก็คือทำไมเลิกใช้ Android ในการถ่ายคลิปแล้วนำมาตัดต่อบน Apple iPad นะฮะ <laughs> เพราะว่านี่แหละไม่อยากเสียเงินเช่าพื้นที่เก็บข้อมูลสำรองข้อมูลนะครับแล้วการถ่ายโอนข้อมูลแบบไร้สายอะไรเงี้ยถามว่ามันทำได้ไหมก็ทำได้แต่ว่ามันช้ากว่า AirDrop นะครับถึงแม้ว่า AirDrop เนี่ยยังไม่ได้ เสถียรสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่ามันก็ดีกว่านะ <laughs> โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการ ไอ ที Every Time ทั้งช่อง ไอ ที Every Time และ หนึ่งร้อยแปด Share และ YouTuBaan ด้วยละกันเพราะว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยเรากำลังจะแก้ปัญหาที่มันเกิดจากความตั้งใจในการที่จะพัฒนารายการที่จะมาป้อนลงใน YouTube นะครับอ่ะก็วันนี้จะมาแนะนำวิธีการทดลองใช้พื้นที่สำรองข้อมูล หรือ Cloud นะครับแบบฟรีนะคือนั่นแหละทดลองใช้เนาะของ Google Photo นะครับเท้าความนิดนึงนะครับก็ถ้าไม่อยากฟังช่วงนี้ก็กระโดดกระโดดไปนะ <laughs> เดี๋ยวจะพยายามทำไอ้ตัว มันเรียกว่าอะไรนะ Index นะเออที่อยู่ในคลิป YouTube อะที่มันสามารถที่จะเลือกช่วงที่ต้องการรับชมได้อยู่นะจะพยายามนะครับ <laughs> อาจจะไม่ยังไม่ใช่คลิปนี้นะ โอเคนะครับก็สืบเนื่องมาจากเราเอ่อตั้งใจจะซื้อ Android เครื่องนี้นะครับก็คือ Xiaomi สิบเอ็ด Lite ห้า จี เอ็น อี นะครับมาเพื่อทำการถ่ายคลิปแทน iPhone สิบเอ็ด ก็คือเครื่องที่ใช้อยู่ตอนนี้แหละนะฮะซึ่งก่อนนี้มันเป็นเครื่องหลักของเรานะครับเนี่ยเราก็ใช้มันทุกอย่างเนาะเออสงสารมันนะนะทั้งใช้แชทใช้โทรใช้ถ่ายคลิปนะครับใช้เล่นเกมอะไรเงี้ยเนาะเออเกิดมันพังมานี่เรา ตายแน่ๆเลยอะไรเงี้ยนะครับเออเราก็เลยไปซื้อ Android ที่คิดว่ากล้องมันดีเทียบเท่านะฮะหรือว่าใกล้เคียงกับ iPhone มาใช้นะครับซึ่งก็คือรุ่นนี้คือเราซื้อมาเพื่อเพื่อทริปนั้นเลยก็ว่าได้นะครับเป็น road trip ที่แบบว่ายาวนานมากนะครับหนึ่งสัปดาห์เนาะ <laughs> แต่เราก็ระลึกไว้เสมอนะว่าจะไม่ทำคลิปยาวนะครับ ไม่ใช่เพราะว่ากังวลเรื่องของพื้นที่หน่วยความจำนี่นั่นโน่นต่างๆ เพราะว่าอันนี้จริงๆรอมก็หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต่เรากังวลเรื่องของระยะเวลาของคลิปนะครับ แล้วการที่จะต้องมานั่งเช็คเทปอะไรเงี้ยนะ ตัดต่อนั่นแหละนะครับ แต่สุดท้ายนะครับปัญหาก็เกิดขึ้นจนได้นะครับ นั่นก็คือพื้นที่สำรองข้อมูลนะครับของ Google Photo เนี่ยมันได้เต็มขึ้นมานะ <laughs> ข้อมูลมันคงอาจจะเยอะจริงๆมั้งที่เราถ่ายมาเป็น หกสิบ frame rate ขนาด Full เอช ดี นะครับ ขนาด หนึ่งพันแปดสิบ พี เนาะด้วยเครื่องนี้นะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็เต็มนะครับ ซึ่งการแชร์พื้นที่ของของ Cloud ของ Google Google เนี่ยนะครับ ข้อดีของมันก็คือมันจะแชร์ร่วมกันหมดเลยเนาะ หลายๆช่องทางหลายๆแพลตฟอร์มย่อยๆของเขานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Gmail เป็น Google Photo นะครับ Google Drive นะอันนี้ยกแค่ยกตัวอย่างนะ จริงๆมันมีอีกนะ แต่ว่าเราหลักๆเราก็ใช้อยู่แค่นี้นะครับ คือมันจะใช้พื้นที่ร่วมกันหมดเลยนะครับ ก็คือ สิบห้า กิกะไบต์เนี่ยเนาะ ดังนั้นเนี่ยมันมันเต็มง่ายมากนะครับ เออ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ได้ทำการไปลบอีเมลออกแล้วบางส่วนนะ อีเมลใน Gmail นะครับ อย่างว่าแล้วเนาะ เอ่อ ตัวอักษรกับวิดีโอเนี่ยขนาดมันต่างกันมากๆเลยนะฮะ อ่ะ ก็หน้าตาของความเต็มก็เกิดแบบนี้นะครับ ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้เราตัดสินใจซื้อมือถือเครื่องใหม่นะครับ ก็คือ iPhone สิบสาม Pro นะ เอ่อ ถามว่าทำไมต้องเป็น สิบสาม Pro แล้วมีเหตุผลอื่นประกอบไหมที่ทำให้ตัดสินใจกล้าซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม เพราะถามว่าฐานานุรูปตอนนี้เราก็ไม่ควรที่จะซื้ออะไรทั้งนั้นเลยจริงๆนะ <laughs> แต่ด้วยแฟนๆนะครับ ด้วยงานอะไรเงี้ยมันก็ต้องนิดนึงนะ เออ ก็เดี๋ยวจะทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้จะมาว่ากันด้วยเรื่องของ อ่า วิธีการทดลองใช้พื้นที่สำรองข้อมูลของ Google นะครับ หรือว่า Cloud เนี่ยนะ แบบฟรีนะครับ คือตอนแรกตั้งใจจะมาทำแบบเสียตังค์ แต่ว่า เฮ้ย พอมาเปิดหน้าจอ Android มันมีแบบเหมือนจะให้ทดลองใช้ฟรีนะครับ เราก็จะทำการทดลองใช้ฟรีก่อนนะครับ ถามว่าทำไมเราถึงไม่เช่าพื้นที่เก็บข้อมูลไปเลยนะครับของ Google นะ เพราะว่าเราได้ทำการเช่าพื้นที่เก็บข้อมูลของ iCloud ซึ่งเป็นของ Apple ไปแล้วนะครับ อยู่ใน step ที่สองอ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิกะไบต์นะฮะ ใช่มั้ง เดือนละ เก้าสิบเก้า บาทอ่ะ เออ แพ็กเกจที่สองนะครับ ก็ไม่ได้เยอะหรอกนะ เราก็พยายามที่จะบริหารจัดการเอาเนาะ คือเสร็จงานก็รีบลบรีบลบอะไรเงี้ย อัปโหลดเสร็จก็รีบลบรีบลบประมาณนั้นนะฮะ แล้วคราวนี้ถ้าจะให้มาเช่าใน Google อีกนะครับ มันก็จะเสียหลายทางจนเกินไปนะครับ เราก็เลยคิดว่าพอนะฮะซื้อ iPhone มาเหมือนเดิมดีกว่านะฮะ <laughs> แล้วก็ใช้ iCloud เนาะในการที่จะสำรองข้อมูลแบบระยะยาวนิดนึงเอ่อแบบไม่ไม่ไม่ด่วนมากอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าจะ transfer ข้อมูลแบบด่วนๆนะครับ ก็คงใช้เป็น AirDrop เหมือนเดิมนะครับ ก็นั่นแหละครับ Ecosystem ของ Apple นะฮะเขาทำมาล้อมเราไว้ <laughs> ดีมากเลยนะ เออ ไม่ไม่ดีหรอกนะ กูก็เลยผูกขาดไปเลยนะฮะอ่ะโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองทำกันดูนะว่ามันจะสามารถทำได้หรือเปล่านะครับ คือทดลองใช้พื้นที่สำรองข้อมูลนะฮะอ่ะนี่ก็คือหน้าจอนะครับ Interface ยู เอ็กซ์ ยู ไอ ที่จะบอกผู้ใช้ Google Photos นะครับ ผู้ผู้ใช้ Google อะว่าพื้นที่สำรองข้อมูลบนคลาวด์ของคุณเนี่ยเต็มแล้วนะครับ ไม่ได้ หกสิบหก รูปเนื่องจากพื้นที่เต็มแล้วอะเดี๋ยวเราให้ดูก่อนนะว่าเราถ่ายอะไรมาบ้างนะครับ นี่ก็คือสิ่งที่ถ่ายมานะครับ ก็อย่างที่บอกเนาะจะเป็นคลิปหมดเลย แต่ว่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าจะเอามาแบบให้มันง่ายกับการตัดต่ออะไรแบบนี้นะอืมมันก็ไม่น้อยอะนะ เอาจริงๆอะมันก็ไม่น้อยนะครับ ตั้งแต่ สิบเจ็ด กันยาจนถึง ยี่สิบสาม นะครับ ก็ประมาณนั้นนะ อ่ะ โอเคนะฮะ เริ่มที่ เจ็ด นาทีครึ่ง <laughs> สำหรับวิธีการนะ ก็เราจะทำการกดปุ่มนี้เลยนะครับ เริ่มทดลองใช้พื้นที่เก็บข้อมูล หนึ่งร้อย กิกะไบต์นะฮะ ทดลองใช้งาน หนึ่งร้อย กิกะไบต์ฟรี หนึ่ง เดือนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยจะคิดเงินนะครับ เจ็ดสิบ บาทต่อเดือนเนาะ หลังหมดช่วงทดลองฟรีนะครับ แล้วก็ยกเลิกได้ทุกเมื่อ ระระบบจะใช้พื้นที่เก็บข้อมูลร่วมกันใน Google Photos นะครับ Gmail และ Drive เห็นไหมอ่าโอเค แล้วก็เลือกตรงนี้เลยนะครับ เริ่มทดลองใช้พื้นที่เก็บข้อมูล โอเคนะฮะมันก็จะมีหน้าจอเด้งขึ้นมานะครับ บอกว่า หนึ่งร้อย กิกะไบต์ฟรีนะสำหรับอีเมลนี้นี่นี่นี่นะ ส่วนใหญ่เขาไปเบลอกันเนาะ แต่เราก็ไม่เบลอหรอก <laughs> แล้วก็ได้รับ junk mail มาเยอะๆนะเอ่อเพิ่มวิธีการชำระเงินลงในบัญชี เพื่อเพิ่มช่วงเวลาทดลองใช้ฟรีจะไม่มีการเรียกเก็บเงิน อืม คือยังไงยังไงก็ต้องใส่ข้อมูลบัตรเครดิตนะครับ ซึ่งเราไม่อยากใส่อ่ะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับคนที่เป็นแบบว่าแฟน Android นะฮะ เออ ถ้าเป็นแบบว่า main Android อะไรเงี้ย ก็ใช้แต่ Android ใช่ไหมอืม ซึ่งแน่นอนมันจะต้องมีการแบบว่าใช้ใส่ข้อมูลพวกนี้อยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าเราอ่ะใส่ไปใน iPhone อยู่แล้ว เราจะทำยังไงดีวะ กลัวลืมว่ะ หน้าจอเนี้ยมันมันเด้งขึ้นมาเฉพาะใน Google นะ ในในมือถือ Android เครื่องนี้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าในของ iPhone เนี่ย เอ่อของ Apple iPad อะไรเงี้ย มันไม่ขึ้นนะครับ ยังไงดี เราจะเห็นแก่ของฟรี หรือเห็นแก่ความปลอดภัย <laughs> เราเอา ความปลอดภัยแล้วกันนะฮะ เออ อย่าแบบเสียน้อยเสียยากนะ ก็จ่ายมันไปเลยนะครับ อืม เพราะว่าเป็นความตั้งใจตั้งแต่ต้นอยู่แล้วที่จะทำคลิปนี้ขึ้นมานะฮะ ก็คือเอ่อวิธีการเช่าพื้นที่เก็บข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ บน Google สั้นๆว่า Google เลยเนาะ แต่จริงๆ มันหมายถึง Google Drive นะครับ Google Photo แล้วก็ Gmail นั่นแหละนะ เรียกรวมๆกันนะ จริงๆ มันก็ไม่ได้ยากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้ทำการผูกช่องทางการชำระเงินนะ ซึ่งเขารับช่องอื่นไหมวะสำหรับ Apple นะ ส่วนส่วนตัวเราใช้เคยใช้แต่ บัตรเครดิตนะครับ คือถ้าเกิดใส่บัตรเครดิต ข้อมูลบัตรเครดิตเอาไว้อะไรเงี้ย คือมันจะไม่ยากเลย มันมันง่ายเหมือนกับการเติมเกมเลยอะเออ ประมาณนั้น แล้วกูจะมาทำคลิปทำไมวะ เอาเป็นว่ามาอัปเดตแล้วกันนะครับ ถึงแนวทาง เอา อันนี้เป็นไฮไลท์นะ เออ มาอัปเดตถึงแนวทางของการสร้างนะครับ พัฒนาคอนเทนต์ของทางช่องนะ ว่าจะใช้อุปกรณ์ไหนมาทำนะครับ ในอนาคตต่อจากนี้ไปดีกว่า โอเค ประมาณนี้ตลกว่ะ <laughs> อยู่ดีๆก็กลับลำเฉย เดี๋ยวล็อกโฟกัสก่อนนะครับ โอเคนะ มันมี more option นี่เห็นไหม Google Photo เราใช้ไป สิบสี่ กิกะไบต์นะครับ แล้วก็ Drive แล้วก็ Gmail เนี่ยอยู่ที่หนึ่งกิกนะ ซึ่งถามว่าไปลบอีเมลทั้งหมดมันจะพอไหม ก็ไม่พออยู่ดีนะฮะ เพราะว่า สิบสี่ กิกเนี่ยมันมันได้ไม่ไม่กี่วันเองนะ อืม โอเค แล้วก็เอ่อ get more storage นะครับ คือเพิ่มพื้นที่ Google Storage Plan start at หกสิบเก้า บาทต่อเดือนนะ เอ่อ เริ่มต้นที่ หกสิบเก้า บาทต่อเดือนนะครับ with Google One Plan นะครับ by continuing you agree the Google One Terms Service นั่นนี่ต่างๆนะ ก็คือแบบ เอ่อมีเงื่อนไขในการใช้นะ กดเข้าไปอ่านหน่อยไหมอะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งแน่นอนเราก็จะไม่อ่านนะฮะ เขาก็จะบอกนะครับว่าข้อมูลที่มันทำให้ drive ของเราเต็มเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับ อืม ก็จะมี large photos and video นะ อยู่ที่ สิบสองจุดห้าเก้า กิกะไบต์นะครับ อืม ก็แน่นอนแหละ เพราะว่า หลักๆเราก็ใช้งานแบบนี้นะฮะ screenshot นะ ก็คือภาพแคปหน้าจอนะ blurry photos นะครับ ก็คือภาพที่เบลอๆลบทิ้งไปไหมอะไรเงี้ยนะ มันก็จะมีมีอยู่นะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ทำมาแล้วนะครับ แต่ว่านั่นแหละมันไม่พอนะฮะ โอเค แล้วก็จะมี other suggestion นะครับคำแนะนำอื่นๆทั่วไปก็จะมี clean up Gmail and Drive นะครับอืมอันนี้ก็ทำไปแล้วนะโอเค เราก็จะก็ซื้อไปเลยนะฮะ สรุปต้นทุนคลิปนี้นะที่เป็นเงินนะครับ ก็อยู่ที่ หกสิบเก้า บาทนะ ดังนั้นเนี่ย กราบนะครับ กราบกราบกรานนะ ขอร้อง <laughs> ให้ช่วยกันกดไลค์นะครับ กด subscribe กดแชร์นิดนึงนะ จะได้เป็นกำลังใจนะครับ มีทุนในการทำคลิปนะ ให้ดูต่อไปนะครับ มันจะมีแบบให้เลือกเป็นแบบรายปีนะครับ ซึ่งแน่นอนมันน่าจะถูกกว่านะ หกสิบเก้าคูณสิบสอง อ่ะ เดี๋ยวเราลองคำนวณราคาให้ดูนะครับ หกสิบเก้าคูณสิบสอง อยู่ที่ แปดร้อยยี่สิบแปด นะ อันนี้คือรายเดือน หนึ่ง ปีนะครับ ถ้าเราจ่ายทั้งปีจะอยู่ที่ หกร้อยสี่สิบเก้า อ่ะ ประหยัดไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ แต่อย่างที่บอกแหละว่าเราลงทุนซื้อ iPhone สิบสาม Pro ไปแล้วนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องมาเช่าพื้นที่ของ Google นะฮะ ในการสำรองข้อมูลในการถ่ายโอนข้อมูลจากมือถือ Android นะครับ มาใส่ใน Apple iPad ดังนั้นเนี่ยเราก็จะเช่าแค่เดือนเดียวก็พอนะครับ เดือนเดียว หนึ่งร้อย กิกะไบต์นะ คาดว่าน่าจะพอนะ <laughs> โอเค เราก็จะซื้อไปเลยนะครับ ก็กดซื้อนะ หรือว่าจะเปลี่ยนก็ได้นะฮะ โอเค เราเลือกเป็นอันนี้นะครับ recommended นะ หกสิบเก้า นะครับ สรุปนะ ชื่อคลิปนี้นะครับ ก็คือทำไมเลิกใช้ Android ในการถ่ายคลิปแล้วนำมาตัดต่อบน Apple iPad นะฮะ <laughs> เพราะว่านี่แหละไม่อยาก เอ่อเสียเงินเช่าพื้นที่เก็บข้อมูลสำรองข้อมูลนะครับ แล้วการถ่ายโอนข้อมูล แบบไร้สายอะไรเงี้ย ถามว่ามัน มันทำได้ไหมก็ทำได้แต่ว่ามันช้ากว่า AirDrop นะครับ ถึงแม้ว่า AirDrop เนี่ยยังไม่ได้ เสถียรสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่ามันก็ดีกว่านะ <laughs> โอเค เมื่อสักครู่จะเห็นนะครับว่ามันทำการชำระเงินสำเร็จแล้วเนาะใช้อุปกรณ์เยอะมากเลยอะ <laughs> แล้วเราก็จะได้รับอีเมลนะครับบอกว่า Google One ยินดีต้อนรับสู่ Google One นะครับ คุณร้อยแปดแชร์พื้นที่เก็บข้อมูลขนาดใหญ่ และโทรศัพท์อีกมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เราได้รับแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับมาดูที่มือถือ Android นะครับนะ หลังจากที่เราทำการชำระเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้รับอีเมลนะ ชื่อว่ายินดีต้อนรับสู่ Google One นะ คุณร้อยแปดแชร์นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่แอป เอ่อ Google Photos นะครับ สิ่งที่ที่เป็นตัวบอกว่าสมัครใช้บริการเช่าพื้นที่เก็บข้อมูลสำรองข้อมูลบนคลาวด์ของ Google สำเร็จแล้วนะครับ ก็คือกราฟิกนะครับ ยู ไอ ที่เอ่อตรงมุมบนขวาของหน้าจอนะครับ ที่เดิมมันจะเป็นชื่อของเรา มันจะเป็นรูปประจำตัวของเราใช่ไหม ที่เราใช้ใน Google นะครับ อ่า เอ่อมันจะเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็จะมี จุดจุดจุด นะครับ หมุนรอบเนาะ แล้วก็ลูกศรชี้นะครับ บอกว่ากำลังทำการสำรองข้อมูลประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับเหตุผลของการเลิกใช้ Android นะครับ <laughs> พร้อมกับพื้นที่เก็บข้อมูลสำรองข้อมูลบนคลาวด์ของ Google อันน้อยนิดนะครับ เพื่อที่จะ เอ่อ ข้อมูลดังกล่าวนะครับ ฟุตเทจเหล่านั้นเนี่ยเข้ามาทำงานต่อบน Apple iPad นะครับ ซึ่งมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะครับ แล้วก็ สิบห้า กิกะไบต์ที่เขามีให้เนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ ซื้อ iPhone สิบสาม Pro มาใช้งานเหมือนเดิมนะครับ เออ ก็อาจจะใช้สลับสลับกันเนาะในการที่จะเป็นกล้องถ่ายอะไรแบบนี้นะครับ รวมทั้งระยะเวลาที่ค่อนข้างนานนะครับ ในการที่จะโหลดข้อมูลนะ เออ แม้ว่าจะใช้เป็น Wi-Fi ก็ยังช้าอยู่ดีนะครับ ในการที่จะดาวน์โหลดข้อมูลจากคลาวด์นะครับของ Google เนี่ย อืม ซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่มีชื่อนะ เออ คือถ้าแบบทดลองใช้เนี่ยมันยังไม่มีชื่อ แต่ว่าถ้าเราแบบเสียเงินแล้วเนี่ยเบื้องต้นนะฮะ ก็คือเดือนละ หกสิบเก้า บาท หนึ่งร้อย กิกะไบต์เนี่ย ราคา หกสิบเก้า บาทนะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะฮะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะ เหมือนเดิมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์ แชร์ Subscribe ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ